สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อลุงแม่ป้าอ้าวอาน้องอีแม่พบพ้อกันอีกแล้วกับสาวบัวเนาะมื้อนี้สาวบัวสิพาพี่พาน้องมาลักหน่อไม้เขาเจ้าพี่น้องปู๊นเห็นบ่พี่น้องพู้นป่าหน่อไม้พู้นอยู่ฝั่งทางเบื้องนั้นเนาะพี่น้อง อันนี้อยู่เทิงดาดฟ้าเด้พี่น้อง อันนี้เขาสาวบัวเอิ้นว่าป่าไผ่ในเมืองกรุงเนาะเบิ่งพู้นน่ะ เป็นแถวยาวอยู่พี่น้องบัดนี้สังเกตเห็นเนาะว่ามันมีอั่นมันมีอั่นหน่อที่มันนั่นแตกขึ้นมาพี่น้องเพราะว่ามันมีฝนตกลงมาช่วงก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องบัดทีนี้ดินมันชุ่มเนาะคาดว่าน่าสิมีหน่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวจั่งใดจั่งสิพาไปลอยนำกันพี่น้องเบิ่งพู้นๆเป็นตาออนซอนพู้นน่ะเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาพี่น้องตามมาเบิ่งนำกันเลย หลังจากที่เราแอบเข้ามาสวนเขาเจ้าเนาะพี่น้องเราก็สิมาเห็นกอหน่อไม้เนาะอันนี้คือมีรอยหักไว้แล้วพี่น้องสิพาทุกคนมาหาหน่อไม้พี่น้อง เชื่อบ่ว่า <laughs> สถานที่แห่งนี้พี่น้องป่าหน่อไม้แต่ว่าอยู่เทิงดาดฟ้าพู้นเด้พี่น้องบ่ธรรมดาเด้นี่เบิ่งป่าไผ่ในเมืองกรุงพี่น้องสิพาพี่น้องมาหาเบิ่งว่าสิพอได้แกงบ่มื้อนี้พี่น้องมาลักหน่อไม้เพิ่นพี่น้องเบิ่งหน่อบักใหญ่ๆหนึ่งพุ่นอันหนึ่งอยู่ทางในยื้อบ่ได้อุ้ยอุ้ยตกตกมันยาวแล้วบ่อันนี้อึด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 เขาบ่ถึงมันเดี๋ยวนะอุ้ยโอ้ยมันแข็งแล้วมันก่ายแล้วฮัดหกแหน่จังหน่อยพี่น้องหกหกย่านแตนกับพองกันนี่นี่นี่พี่น้องพอแล้ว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 ตายตัวหน่อไม้พี่น้องเอ้ยพูนน่ะอืมหน่อบักใหญ่พี่น้องหน่อมันเด้นี่นี่นะโอ้ยขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคันกล่องมันสิสั่น ป๊าดพี่น้องเอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนจะแกงแรงคักๆอยู่ดอกมื้อนี้อึบเห็นแล้วเห็นแล้ว ซุมมันถอดขึ้นก่อนก็บักหลายเนาะ
อืม
คันแม่นเฮาเบิ่งแต่เฮิงนี่ได้แกงแต่เฮิง
เจ้าบ่โทรก็ข้อยก็บ่เบิ่ง
แต่ว่ามันก็หน่อไม้คือเขียวคักแท้ พุ่นอยู่ทางไหน ป๊าดพี่น้องบ่ธรรมดาเด้นี่พุ่นนะ ได้บักหลาย ปลาไผ่ในเมืองกรุงพี่น้องเอ้ยนี่แหละความสุข ความสุขที่เฮาหาขึ้นมาได้เองพี่น้องขนาดอยู่เทิงดาดฟ้าสูงบ่สูงเด้นี่สันที่เห็นเจ้าสีเจ้าหาพุ่น มีหน่อไม้ให้แกงเซยได้พี่น้อง นี่นะ โอ้ย จังไดก็แซ่บดอกมื้อแลง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะหลังจากที่เฮาเก็บแล้วสิมาสรุปให้เบิ่งว่ามันสิได้น้อยได้หลายปานใด พี่น้องหลังจากหามาได้แล้วก็ได้แกงหม้อใหญ่หนึ่งอยู่เด้พี่น้องพี่นะป๊าดเบิ่งแหน่ หน่อบักใหญ่ หน่อมันได้นี่พี่น้องบ่แม่นแหนงเด้เขาเอิ้นหน่อไม้อีหยังอันนี้ คือหน่อไม้สังไผ่บ้านเฮาแหละแต่ว่าหั้นบ่แม่นเนาะหน่อน้อยๆนี่ ได้แกงหม้อหนึ่งอยู่พี่น้องแล้วแรงย้อนอยู่เด้นี่ป๊าดโตเนาะเดี๋ยวจังไปเบิ่งนำกันว่ามันสิอร่อยส่ำใดเนาะบัดขั้นตอนแกง พี่น้องและแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนของการแกงแล้วพี่น้อง หน่อไม้บ่หลายเนาะก็เอาอันบักอื้อแหน่มาใส่จริงๆแล้วก็มักกินบักอื้อแหละแล้วก็มีเห็ดเข็มทองพี่น้อง ยองน้ำยะนางใส่อั่วลั่วเลยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้สดๆสดๆจากอัน สวนผักในเมืองกรุงพร้อมเด้พี่น้องเบิ่ง เฮ็ดอั่วลั่วเลยผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมาเด้อมากินข้าวนำสาวบัวพี่น้องพายติบข้าวลัดทุ่งมาได้เลย เบิ่งพุ่นน่ะ แซ่บนัวคือเก่าพี่น้องเสียงก็ทรงสิเป็นเหมิบๆแหน่จักหน่อยเด้อเพราะว่าเป็นหวัดเนาะพี่น้อง ป๊าดยั่วๆเลยพี่น้อง นี่แหละสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องมาอั่น อัปเดตสู่เบิ่งเนาะอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็ได้กินอยู่พี่น้องแกงหน่อไม้เนาะสดๆพร้อมนี่ นั่นล่ะบรรยากาศก็อย่างที่สาวบัวถ่ายให้เบิ่งเลยเนาะพี่น้องจั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจให้สาวบัวนำแหน่เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เนาะหรือว่า คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้เนาะพี่น้อง ขาดตกบกพร่องอันใดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องเบิดซุคนเนาะจั่งใดก็ฝากไว้นำสำหรับช่องสาวลาวบ่าวแถงคนพลัดถิ่นเนาะพี่น้องฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงอกแรงใจฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะคลิปอาจสิโดนๆได้เฮ็ดเทื่อนึงเนาะพี่น้องมันบ่ค่อยมีเวลาเนาะก็อย่าฟ้าวลืมกันเด้อพี่น้องเนาะ
จั่งใดก็คิดฮอดคิดถึงกันคือเก่าเนาะ ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สาวบัวสิได้อวยลงปลงไว้ซะก่อนพี่น้องเนาะ สิได้ไปซดแกงหน่อไม้ฮ้อนๆซะก่อนให้มันส่วงหวัดเนาะพี่น้อง อ้าว ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมาเด้อพี่น้องเนาะ อ้าว บ่เว้าหลายยายห่าง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อน สบายดี